สวัสดีครับในวันนี้นะครับจะให้ท่านได้ ชมหินก้อนนี้นะครับ ยี่ห้อ Red carbodam นะครับ ก็คืออินแดงนะครับ โลโก้คล้ายๆกับคนป่านะครับถ้าหากว่าเราซื้อตามร้านร้านก็จะบอกว่าเป็นยี่ห้อคนป่านะครับแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่นะครับเป็นยี่ห้อเลียนแบบนะครับ ตัวนี้ก็ที่จริงคำนี้จะเป็น carbodam นะครับแปลว่ากากเพชรแต่ตัวนี้เป็นคำว่า carbodam แปลว่าอะไรไม่รู้นะครับ Red carbodam นะครับอินแดง ก้อนนี้กล่องก็ทำมาดูดีนะครับรายละเอียดเยอะแยะผลิตในประเทศจีนนะครับ ผลิตในประเทศจีน การ เห็นไหมครับจะมีโลโก้อะไรต่างๆ ISO ด้วยนะครับ มาดูก้อนข้างในนะครับก้อนข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับ ดูหินนะครับ หินจะออกโกงๆนะครับจะเอ็นเอ็น มันจะเอ็นเอ็นนะครับเอ็นเอ็น เหมือนเวลาไปใส่บล็อกแล้วเอาออกมาตากแล้วมันแอนลงอย่างนี้นะครับก้อนหินไม่ได้สมมาตรนะครับเพราะว่ามันแอน คือเส้นตรงนี้ไม่ตรง แล้วก็ด้านหยาบและด้านละเอียดไม่ต่างกันมากนะครับสีใกล้เคียงกัน แทบจะเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ กากเพชร ปกติแล้วหินกากเพชรตัวนี้ นะครับหินที่เป็นกากเพชรนะครับก็คือหินพวกที่เป็นคาร์โบรันดัมทั้งหลายแหละนะครับ ที่เป็น ซิลิคอนคาร์ไบด์ทั้งหลายมันจะมี เราจะมองเห็นคล้ายๆกากเพชรอยู่นะครับเป็น สะท้อนแสงระยิบระยับอยู่แต่อันนี้ไม่มีเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าผลิตจาก วัสดุอะไร แต่คล้ายๆกับปูนอัดแท่งนะครับ เดี๋ยวเราจะลองรับดูนะครับว่ามันจะ สามารถรับได้ไหมนะครับหรือว่ามันเป็นเพียงแค่หลอกๆนะครับ ก่อนจะรับก็แช่น้ำนะครับ เพื่อให้ก้อนหิน ได้ อิ่มน้ำเสียก่อนนะครับให้น้ำซึมเข้าไปในก้อนหินให้ฟองอากาศที่อยู่ในก้อนหิน หมดเสียก่อนนะครับแล้วเราจะเอามาทดสอบ ก้อนนี้นะครับผมซื้อมาราคา35 บาท นะครับ คุณภาพก็ คงจะคล้ายๆกับราคานะครับราคาไม่แพงราคาถูกมากแต่การใช้งานไม่รู้ว่าจะใช้งานได้จริงมากน้อยขนาดไหน ตามที่รู้ด้วยสายตานะครับ จากที่ทดสอบมายี่ห้อต่างๆที่เป็นหินที่ขายในตลาดประเทศไทยของเรา จะใกล้เคียงกันยกเว้นก้อนนี้นะครับก้อนนี้จะ คุณภาพนี่ดูแล้วน่าจะ ถ้าหากว่าก้อนอื่นให้10คะแนนก้อนนี้ก็จะให้สัก4คะแนน นะครับดูมันไม่เหมือนหินลับมีดนะครับเหมือนกับปูน ที่มาอัดแท่งนะครับ อัดเป็นก้อน เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับตอนนี้ฟองอากาศมันก็ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า ท่านใดที่เจอนะครับยี่ห้อนี้ มันจะค่อนข้างถูก แต่ผลลัพธ์นะครับ ผมยังไม่รู้ผมยังไม่ได้ทดลองเดี๋ยวหลังจากรับเสร็จแล้วผมจะ ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะสามารถใช้งานได้จริงมากน้อยขนาดไหน ของหินยี่ห้อนี้ แต่ดูด้วยสายตาแล้วมันจะต่างกับเพื่อนมากเลยตามที่ซื้อมา จากยี่ห้อต่างๆที่เคยใช้มาที่เคยซื้อมาครับโอเคประมาณนี้น่าจะพอใช้ได้ นี่ครับ หน้าของมันจะ ไม่แน่นะครับมันอาจจะใช้งานได้ดีก็ได้ นะครับแต่ที่แน่ที่มันผิดปกติก็คือ ก้อนมันไม่ตรงนะครับมัน เป็นโค้งๆอยู่ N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  นะครับ ไม่ตรง ลองใช้งานดูนะครับว่ามันจะโอเคหรือเปล่า ขอบที่มันคมนะครับเดี๋ยวก็จะลบคมด้วย แผ่น เพชรลับมีดของจีนก่อน เพื่อให้มันไม่เกาะคมมีด ถ้าว่ามันคมมากบางที เวลาเราลับ มันอาจจะเกาะคมมีด ทำให้มีดเสียหายได้ เพราะฉะนั้นขอบตัวนี้เราควรจะ ปรับนะครับให้มัน ไม่คม เดี๋ยวลองรับดูนะครับว่ามันจะผลออกมาจะเป็นยังไง เดี๋ยวก้อนนี้ผมจะทำลายคมก่อน ทำลายคมของมีด ด้วยแผ่นเพชรแล้วตอนนี้คมหายไปแล้ว โอเค จะทดสอบนะครับ การทดสอบมันก็กินเหล็กอยู่นะครับไม่ลื่น มาก ก็พอใช้งานได้อยู่ นี่คือด้านละเอียด ความละเอียดก็คงไม่เกิน240กริตนะครับด้านนี้ มันก็กินเหล็กอยู่นะ โคนน้อย แต่ก็ยังสามารถรับได้ แต่ก้อนมันจะคล้ายๆกับ แท่งปูน นะครับคล้ายๆแท่งปูน มันจะไม่มี ความระยิบระยับของกากเพชรที่เราเคยเห็นในยี่ห้ออื่นๆ แต่เวลาเราลับมันก็กินเหล็กได้อยู่ กินเหล็กใช้ได้อยู่ โคนไม่มากนะครับ โคนไม่มากแต่ว่า สิ่งที่ผิดปกตินะครับที่ ไม่น่าจะมีก็คือ ก้อนของมันนะครับมัน ไม่ตรงนะครับก้อนมันโค้งๆก้อนมันโค้งๆคือความผิดปกติของมัน จากการลับด้วยมีดครัวแล้ว พอได้อยู่ไม่ถึงกับลื่น พอได้อยู่ นะครับก็คมใช้ได้สำหรับมีดครัวไทยปกติของเรานะครับ เดี๋ยวลองลับด้วย มีด ทางป่าดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ลองดูด้านหยาบก่อน ด้านหยาบนี้มันจะแอ่นนะครับมันจะ เป็นแบบนี้นะครับเป็นแอ่งตรงกลาง เวลาเราลับมันก็ กินเหล็กอยู่ ก็พอใช้งานได้นะครับพอใช้งานได้ ถึงแม้ว่าดูตอนแรกมันเหมือนจะ ใช้งานไม่ได้แต่พอรับดูแล้ว มันก็พอใช้งานได้แต่ยังไม่ถึงกับ นี่ครับข้อเสียคือ นี่แหละที่มัน ก้อนมันไม่ตรงก้อนมันโค้งๆ ทำให้เวลาเราลับแล้วมันไม่ได้ระนาบของมัน แต่ในการลับก็กินเหล็กใช้ได้ นี่ครับก็กินเหล็กอยู่คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ คนไม่เยอะแล้วก็กินเหล็ก ใช้ได้อยู่ โอเคสำหรับมีดทางป่าน่าจะใช้ได้คมประมาณนี้ ก็ลับมีดได้คมอยู่ครับ ตอนแรกผมบอกว่าให้4คะแนนเพราะว่าเห็นรูปร่างมันแล้วแปลกๆนะครับมันโค้งตอนนี้หลังจากลับแล้ว อัตราการกินเหล็กก็ ก็ไม่ได้น้อยหน้ายี่ห้ออื่นๆนะครับก็กิเหล็กได้อยู่ ก็เพิ่มคะแนนให้มาอีกนะครับ3คะแนนเป็น7ให้7คะแนนนะครับ หักคะแนนที่ ออกแบบมาทำให้ก้อนมันโค้ง นะครับ ถ้าท่านมองดูดีๆนะครับมุมนี้เห็นไหมครับ ก้อนมันจะได้โค้งๆมันจะไม่ได้ เห็นไหมครับ แต่ว่าการใช้งานนะครับการจีเหล็กก็ ใช้ได้อยู่ก็จีเหล็กใช้ได้อยู่ นะครับ แต่จะดีไม่ดีนี่ต้องใช้ไประยะยาว แต่จากการที่ ใช้งานเบื้องต้นนะครับก็สามารถจีเหล็กได้ เดี๋ยวลอง รับด้วยมีดโครอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบกรีดกระดาษดูหลังจากที่รับเสร็จแล้ว ครับมันก็ได้คมอยู่นะ ได้คมตาม ความละเอียดของมัน ก็ได้คมระดับตามความละเอียดของก้อนหินนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็ดด้วย แผ่นหนังแล้วก็มาเทสกรีดกระดาษดู นะครับลำพังที่ใช้ หิน ก้อนนี้รับอย่างเดียวนะครับยังไม่สามารถที่จะ กรีดกระดาษได้เพราะว่าความละเอียดแค่240กรีดนั้นถือว่าเป็นความละเอียดที่ค่อนข้างจะน้อยมาก เดี๋ยวดูคมนิดนึงนะครับ นี่ครับนี่คือ แก้มคมที่ได้ จากการรับด้วยหินก้อนนี้ ได้แก้มคมประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเช็ดด้วยแผ่นหนังนะครับ แล้วก็ จะลอง กรีดกระดาษดู เพราะว่าแผ่นหนังนี่ จะช่วยให้คมมีดของเราได้ ความคมเนียนมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็นหนังฟอกฝาด แล้วก็ฉาบด้วยก้อนขัดนะครับ จะมีก้อนขัดสีฟ้าแล้วก็สีเขียว ที่เขานิยมใช้กัน เพราะฉะนั้นใครที่มีหินลับมีดที่ความละเอียดต่ำๆนะครับ ก็ อาจจะหา แผ่นหนังนะครับ แผ่นหนังฟอกฝาด สำหรับสวัสดมีดนะครับ มาใช้แล้วก็ ทาด้วย ก้อนขัดนะครับ สีฟ้าสีเขียวก็ได้ ใช้ด้วยแผ่นหนังเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวลองเทสด้วยการกรีดกระดาษ ว่ามันจะให้ผลลัพธ์ที่ ความคมจะพอใช้งานได้ขนาดไหน นี่ครับ ถ้าเรารับเสร็จแล้วเรามาเช็ดด้วยแผ่นหนังนะครับ หินลับมีดที่ความละเอียด 240 กริตก็สามารถกรีดกระดาษได้ แต่ต้องมีตัวช่วยนะครับ คือแผ่นหนังสอดมีดแล้วก็ก้อนขัด สีฟ้าสีเขียวก็แล้วแต่ที่เราจะเลือกใช้ นะครับ ก็สามารถกรีดกระดาษได้ สรุปแล้วนะครับก้อน หินลับมีดก้อนนี้นะครับ ตรา อินเดียนแดงนะครับ ดูลักษณะทางกายภาพแล้วจะต่างจากหินลับมีด ที่เกรดใกล้เคียงกันนี้นะครับ ก็คือ คุณภาพของการอัดก้อนไม่ค่อยดีนะครับมันจะ ก้อนไม่ตรงก้อนจะเป็นโค้งๆหน่อย ด้านหยาบกับด้านละเอียดจะต่างกันอยู่นิดนึงนะครับไม่ต่างกันมาก แล้วก็หิน จะมองไม่เห็น กากเพชร เหมือนยี่ห้ออื่นๆนะครับ ยี่ห้ออื่นเราจะเห็นว่าเวลาเรามองมันจะมีสะท้อนแสงเป็นคล้ายๆกากเพชรอยู่แต่ยี่ห้อนี้จะมองไม่เห็นนะครับจะเป็นก้อนหินแบบทื่อๆคล้ายๆกับปูนนะครับ คล้ายๆกับปูน แต่หลังจากลับแล้วนะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้จริงนะครับ มีดที่ลับเสร็จแล้ว เช็ดด้วยแผ่นหนัง สะบัดมีดนะครับก็สามารถกรีดกระดาษได้สำหรับมีดครัวนะครับ ส่วนมีดถางป่าก็สามารถใช้งานในระดับของการถางป่าตัดไม้ได้ นะครับ เพราะว่ามีดแต่ละชนิดเหล็กจะแตกต่างกันนะครับ สุดแล้วถ้าหากว่าท่านใดนะครับสนใจจะลองใช้งานดูก็ยังใช้ได้อยู่ครับ หินประเภทนี้ ราคา 35 บาทยังไม่รวมค่าส่งนะครับ ซื้อทางออนไลน์ แต่ทางตามถ้าเป็นอยู่ตามร้านไม่แน่ใจว่าจะราคาเท่าไหร่ นะครับสรุปแล้วก็ ใช้งานได้จริงนะครับแต่ความทนนั้นต้อง ดูไปอีกยาวนานว่าเราใช้ไปเรื่อยๆมันจะทนขนาดไหนแต่ดูความแข็งแกร่งแล้วน่าจะไม่ค่อย ถ้าตกมันจะแตกหักได้ง่ายมากนะครับจากที่สังเกตดู แต่ก็ใช้งานได้นะครับก้อนนี้ เป็นยี่ห้อที่ราคาถูก แต่ประสิทธิภาพก็สมกับราคาครับ ในคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ